อยากโหลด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 รถกระบะตัวเตี้ยไม่ต้องเปลี่ยนอย่างอื่นก็เอาอันนี้ไป ข้างหลังใส่ก้อนโหลด 2 นิ้วพร้อมสาแหรก ส่วนข้างหน้าก็ถอดกันกระแทกออก แล้วก็เอาข้อโหลดมาใส่โช้คเดิม อันนี้ก็คือจบเป็นที่เรียบร้อยนะ ไปดูทางด้านหลังถ้าหากว่าต้องมีบรรทุกบ้างเล็กน้อยก็ตัดงานกระแทกออกบ้าง มันก็จะดี เดี๋ยวมันจะยันนะครับผม
เน็กเขา
มันจะกระเด้งดึง
เน็กเขา เน็กเขา เน็กเขา
กว่าจะขาดเหนียวจริงๆ ทำหมดทุกขั้นตอนก็อย่าลืมขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญเพราะว่ามันจะทำให้รถขับดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ตรงนี้ครับผม
สำหรับขับในเมืองนะครับ ถ้าเราไม่อยากจะเปลี่ยนโช้คอยากจะใช้โช้คเดิมแต่ทีนี้เราอยากจะให้มันเตี้ยลงเพื่อให้มันขับขี่สบายขึ้นขับขี่ได้ ไม่โยนมากสำหรับตัวเตี้ยก็โหลดหัวเอกได้ข้างหน้าก็โหลด หน้า1 นิ้วครับก็ใส่ข้อโหลดนะแล้วก็ข้างหลังก็ใส่ก้อนโหลด2 นิ้วแล้วก็เปลี่ยนสาแหรก ชุดนี้ทำได้ไม่นานครับ จัดทำได้เลยไม่ได้ใช้เวลานานนะครับใช้เวลาประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงก็จบ ท่านใดที่ใช้รถในเมืองนะครับ แล้วเจอปัญหาถนนแตกถนนขรุขระแล้วไปใส่โช้คอะไรที่มันแข็งๆแล้วมันไม่เหมาะนะครับใส่เป็นโช้คเดิมก็ได้ครับ โช้คเดิมเรานี่แหละเอามาใส่ข้อโหลดแล้วก็เอามาโหลดหน้าโหลดหลังโหลดหน้า1 นิ้วโหลดหลัง2 นิ้วถอดกันกระแทกออกแล้วก็ข้างหลังตัดแรงกระแทกออกครึ่งหนึ่งก็โอเคนะครับ ข้างหน้าโหลด1 นิ้วครับผม ข้างหลังโหลด2 นิ้วใส่ก้อนก็จะประมาณนี้ครับผม ข้างหน้ามาดูซิว่ากี่นิ้วสอดครับ อันนี้โหลดตรงนี้ข้างหน้าก็5 นิ้วหลวมๆนะ5 นิ้วหลวมๆส่วนข้างหลังก็มาดูครับ ข้างหลังก็5 นิ้วหลวมๆใกล้เคียงกันครับผมถือว่าโอเคนะสเต็ปนี้ใช้ได้ทีเดียวแล้วครับผม อันนี้เป็น izusu X Series ชิ้นส่วนเดิมก็จะมีตัวนี้ครับผมมีที่เหลือก็จะมี อันนี้ปลอกกันกระแทกเราต้องถอดออกแล้วก็สาแหรกเดิม เปลี่ยนออกเพราะว่ามันจะต้องใช้ยาวกว่าเดิมแล้วก็ ไอ้ปลอกตัวรองรับสปริงตัวนี้ก็เปลี่ยนออก ยางกันกระแทกก็ถอดออกครับผม
ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าก็จะมีตัวอื่นๆมาให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ